เห็น เพจ ของกรมฝนหลวง และ การบินเกษตรนะครับ กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับได้รับรางวัล อันดับสาม นะครับ เอ่ อเรื่องของการ ทำก็เรียกว่าสร้างนะครับสร้างสื่อโซเชียล ที่มีคุณภาพที่มีศักยภาพนะครับ สร้างเพจ บนโลกโซเชียล ให้มีชีวิต รายงานความเคลื่อนไหว ภารกิจ บทบาทหน้าที่ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ย สื่อสารถึงพี่น้องประชาชน ได้รับการตอบรับ เป็นการสื่อสารสองทางนะครับ จน ได้รับรางวัลนะครับอันดับที่สามนะครับในหน่วยงานราชการหน่วยงานวิสาหกิจนะครับทั้งประเทศไทยนะครับซึ่งถือว่าไม่ธรรมดา นี่เป็นผลงานที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับภายใต้การบริหารของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับของอธิบดีสุพิศ พิทักษ์ธรรม ตอนเข้ารับตำแหน่งใหม่ๆนะครับท่านอธิบดีสุพิศ พิทักษ์ธรรมเนี่ยก็ประกาศ นะครับวาระการทำงานเนี่ย เจ็ดมิติด้วยกันในวันนั้นเนี่ยนะครับผมได้งาน มิติ การทำงานที่ท่านอธิบดีสุพิศ ได้ประกาศเป็นวาระที่จะทำงานบนตำแหน่งฝนหลวงเนี่ย มิติที่สองที่ท่านประกาศก็คือการนำเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพมาใช้เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด กับ พี่น้องประชาชนกับคนไทยทั้งประเทศนะครับในเรื่องของสื่อเทคโนโลยี ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนวันนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรทำสำเร็จแล้วนะครับไปคุยกับท่านอธิบดีสุพิศ พิทักษ์ธรรมท่านอธิบดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อเอ่อคุณวิจารณ์และพี่น้องประชาชนที่ผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เรื่องครับเรื่องของเพจกรมฝนหลวงที่ได้รับรางวัลนะครับผมเองเป็นคนหนึ่งที่ติดตามเพจกรมฝนหลวงมาตลอดนะครับวันนี้เพจมีชีวิตเพจสื่อสารกับพี่น้องประชาชนเพจรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนมีความเคลื่อนไหวทุกวันซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากท่านอธิบดีมีความคิดเห็นอย่างไรในการสร้างเพจของกรมฝนหลวงตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้ครับท่านคิดอะไรอยู่อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ก็เรียนอย่างนี้นะครับ คือหลังจากที่ผมเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้บริหารที่กรมฝนหลวงนะครับเราก็ได้เอ่อเรียนรู้แล้วก็ได้ เอ่อรับทราบข้อมูล เราก็เปรียบเทียบว่า ตอนที่เรายังไม่เข้ามาเนี่ยเรารู้จักฝนหลวงแค่ไหน เรา เอ่อรู้เรื่องราวของฝนหลวงไหม แล้วฝนหลวงนี่คืออะไรอันนี้เป็นคำถามอยู่ในใจเราถูกไหม เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าคนอื่นๆก็คง คิดเหมือนผมอะซึ่งผมเป็น เอ่อข้าราชการนะครับอยู่ในกระทรวงเกษตรและก็อยู่ในกรมชลมาตั้งสามสิบกว่าปีนะครับ สามสิบสี่ปีเนี่ย ผมก็ยังตั้งคำถามกับตัวเองว่า ผมยังรู้จักฝนหลวงดีหรือยังเพราะงั้นคนอื่นเขาคง เขาคงเขาคงคิดเหมือนผมนะครับเพราะงั้นเนี่ย เอ่อผมก็เลยต้องคิดว่า อะไรที่ผมทำได้เพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบไปพร้อมๆผมเนี่ย หรือต้องรับทราบขึ้นดีกว่าเดิมเนี่ย ในเรื่องของ เอ่อตำราพระราชทานของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับและสิ่งที่เอ่อ พระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัวเอ่อรัชกาลที่สิบเนี่ย ต้องการที่จะสืบสานและต่อยอดใน ใน ในตำราฝนหลวงอันนี้นะครับผมคิดว่ามันก็ถึงเวลาที่ผมต้องเอาเรื่องราวของโลกโซเชียลเรื่องราวของ เทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ย มาต่อยอดมาสืบสานและต่อยอด ให้พี่น้องคนไทยเนี่ยได้รู้จัก เอ่อ กรมฝนหลวงมากยิ่งขึ้นและให้รู้จักวิธีการทำฝนให้รู้จักตรรกะของ เอ่อเรื่องราวของการแก้ปัญหาภัยแล้ง เอ่อในเรื่องเวลาเกิดฤดูแล้งหรือเวลาฝนทิ้งช่วงเนี่ย ให้พี่น้องได้ได้เข้าใจและเข้าถึงมากมากยิ่งขึ้นก็เลยต้องใช้โซเชียลเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนเพราะโลกแห่งปัจจุบันเนี่ย โซเชียลมันมีหลายมิตินะครับมันมีหลาย part ก็ไม่ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเพจไม่ว่าจะเป็น เอ่อ
ครับ
เอ่อเยอะแยะมากมายนะครับเพราะงั้นสิ่งที่เราทำได้แล้วก็ต้นทุนน้อยที่สุดก็คือเราต้องทำให้เต็มที่ในการประชาสัมพันธ์นะครับนี่คือ วิธีคิดผมภาพรวมๆผมก็คิดอย่างนี้นะครับครับ
ครับผม ท่านอธิบดีครับเราถ้าใครติดตามเพจของกรมฝนหลวงบน เฟซบุ๊ก นะครับหนึ่งเพจกรมฝนหลวงจะมีชีวิต มีชีวิตมีความเคลื่อนไหว ทุกวันแล้วก็จะนำเสนอในสิ่งที่น่าสนใจก็คือหมายความว่าวันนี้กรมฝนหลวงจะไปบิน ทำฝนอยู่ที่สุพรรณบุรีที่นครสวรรค์ ทำที่นครสวรรค์ เมื่อวานวันนี้มีฝนตกรายงานฝนตกชัดเจนปริมาณเท่าไหร่นะครับหรือว่านะครับเป็นการสื่อสารสองทางกับพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนเข้าไปติดตามในเพจ แล้วถ้าหากว่าพื้นที่ของท่านเกิดฝนแล้งไม่มีฝนตก อยากจะขอความช่วยเหลือจากฝนหลวงก็สามารถเขียนข้อความสื่อสารสองทางเข้าไปบนเพจได้ ทางเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นแอดมินเนี่ยก็จะเข้ามาตอบคำถามแล้วก็จะให้ข้อมูลกับท่านหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะไปสำรวจ เรื่องของการทำฝนหลวงต่อไป นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับท่านอธิบดีครับซึ่ง หน่วยงานราชการส่วนงานราชการต่างๆนะครับเท่าที่ผมพบเห็นยังมีน้อยมากที่การใช้สื่อโซเชียล แบบครบวงจรในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับท่านอธิบดีคิดจะพัฒนาต่อ ต่อไปอย่างไรเพื่อให้ประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นหรือว่าคิดอะไรอยู่ในใจที่จะทำให้เพจน่าสนใจมากขึ้นอีกบ้างครับท่านอธิบดีครับ
ครับก็ก็ก็เรียนอย่างนี้นะครับคือจริงๆอ่ะโดยโดย nature โดยปกติ nature ของของฝนหลวงเรามีงบประมาณในการประชาสัมพันธ์งานเนี่ยไม่มีเลยนะครับ เราไม่มีงบประมาณเลยเวลาเราตั้งงบประมาณไปเนี่ยสำนักงานก็ตัดหมดนะครับไม่มีสักสลึงหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเนี่ย เราก็ต้องทำคือมันเป็นงานที่เราต้องทำนะนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ตอนผมมารับตำแหน่งใหม่เขาบอกว่าเอ้ยไปดูเรื่องประชาสัมพันธ์หน่อยนะ เอ่อขับเคลื่อนผมว่าครับผมได้แต่พูดเลยว่าครับผมจะทำให้ดีที่สุด และสิ่งที่เราสามารถทำได้คือโลกโซเชียลเนี่ยที่มันต้นทุนน้อยที่สุด เราไม่มีงบประมาณที่จะไป เอ่อซื้อช่องทีวีไปติดต่อกับนักข่าวนั้นแล้วก็ให้ให้งบประมาณเข้าไปให้เขามาทำให้เราเราไม่มีนะครับ เราก็ต้องใช้สื่อเราต้องใช้สื่อทางอากาศเนี่ยทางทางเวฟทางคลื่นเนี่ยที่มันมีต้นทุนน้อยมากเพราะฉะนั้นผมก็ได้กำชับกับผู้บริหารทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นรองอธิบดีเอ่อฝ่ายบริหารและรองอธิบดีฝ่ายบริการเนี่ยเรียกมาคุยเรียกมาทำความเข้าใจ แล้วก็นั่งคุยนั่งประชุมกันทั้งหน่วยประชาสัมพันธ์ของกรมแล้วก็สุขคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องว่าเอ้ย เราต้องทำอย่างเต็มที่นะครับแล้วต้องทำทำอย่างขมักเขม้นแล้วก็เกาะติดทุกวันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องกระบวนการทำฝนเนี่ยในอดีตเนี่ยเราเคยโดนโจมตีเรื่องเรื่องการว่าเอ๊ะทำฝนแล้วจะตกจริงเลยอ่าขึ้นทำฝนแล้วตกจริงแล้วอะไรสารเคมีที่ไปโปรยเนี่ยคือชาวบ้านเนี่ย คือไม่ใช่ชาวบ้านนะครับคนที่มีความรู้ยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเลยยังไม่ค่อยเข้าใจเลย ผมเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจอคนที่มีความรู้ยังพูดว่าเอ้ยฝนหลวงเอาสารเคมีมาทำฝนเนี่ยแล้วมันจะเป็นอันตรายกับต่อชาวบ้านพี่น้อง เนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยคนที่อยู่ในระดับชนชั้นกลางและชนยังไม่เข้าใจเลย คือผมก็เลยต้องบอกทีมงานทุกคนบอกว่าเฮ้ยเราต้องสื่อสารให้เข้าใจนะยกตัวอย่างเช่นว่าเออฝนตกที่ไหนไม่ตกที่ไหนทำแล้วตกไม่ตกเพราะอะไร วันนี้เราทำตรงไหนคือทุกอย่างเนี่ยเช้าขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของกระบวนการทำฝนเนี่ย เราต้องให้ชาวบ้านรู้ทุกมิติ เผื่อฝนมันตกเราก็ใช้ปัจจัยที่เรามีอาสาฝนหลวงบ้างอะไรบ้าง สื่อสารเข้ามาแต่ว่าสิ่งที่สามารถให้ก็คือก็คือเพจ ก็คือโซเชียลเพราะงั้นเนี่ยผมจะเน้นย้ำมากเลยนะครับว่าเราเอาเรื่องนี้มาช่วยงานเราเพราะมันเป็นต้นทุนที่แทบจะน้อยมากนะครับน้อยมากเพราะงั้นก็เลยมุ่งด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องรู้ว่าเอ้ยกระบวนการทำฝนเนี่ยไม่ใช่เอาสารเคมีไปโปรย คำว่าเคมีในการทำฝนก็คือสูตรทางเคมีท่านผู้ชมเข้าใจไหม บางคนคิดว่าไปทำฝนแล้วเอาสารเคมีไปโปรยชาวบ้านจะเดือดร้อน
ครับ
คือนี่ไม่เข้าใจเพราะงั้นเราต้องสื่อสารทำให้เข้าใจว่าการขึ้นทำฝนนี่คือเราเอาสูตรทางเคมีเนี่ย ไปเปลี่ยนแปลงอากาศ ไปแกล้งอากาศไปแกล้งภูมิอากาศ ภูมิยันเข้าเข้าใจคือสูตรทางแต่ไม่ใช่สารเคมีเข้าใจไหม เออ
ครับ
มันเป็นสูตรทางเคมีแต่ว่าเราเรียกเนี่ยเราเรียกว่าเราไม่ได้เรียกเต็มยศว่าเอ้ยสูตรทางเคมีเราเรียกว่าเออกระบวนการขับเคลื่อนเอ่อปฏิกิริยาทางเคมีมันมีปฏิกิริยาทางเคมีเข้าใจไหมแต่คนเนี่ยส่วนมากจะเข้าใจเอ้ยเอาสารเคมีไปโปรยมันไม่ใช่นะครับเนี่ยต้องคือยกตัวอย่างเรื่องเรื่องนี้เป็นต้นก็พยายามสื่อสารให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าการทำฝนเนี่ยเราใช้สูตรทางเคมีในการไปแกล้งอากาศไปแกล้งเมฆแกล้งแกล้งอะไรนะครับเนี่ยนี่คืออยากจะเรียนอย่างนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสามารถทำได้รวดเร็วแล้วก็มีคุณภาพเนี่ย ก็คือโซเชียลนะครับแล้วก็เป็นต้นทุนน้อยและผมเองก็จะพัฒนาเรื่องนี้ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง TikTok ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกเรื่องนะครับแม้แต่เป็นเรื่องเอ่อ real time เพราะงั้นเนี่ยผมทำเรื่องนี้ก็มุ่งหวังให้เกิดเชิงปริมาณมากขึ้นมีผู้ติดตามมากขึ้นมีบุคคลสนใจมากขึ้นมีการกล่าวถึงมากขึ้นในเรื่องของฝนหลวงแล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องทำเชิงคุณภาพนะครับการเชิงคุณภาพก็ต้องมีการเข้ามาตอบโต้เข้ามาแนะนำเข้ามา รับรู้นะครับแล้วก็แสดงความมีสนใจมีกระแสตอบรับมีความชื่นชอบต่อฝนหลวงต่อแบรนด์ของเราต่ออะไรของเราเนี่ยมันผมต้องพัฒนาทั้งเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณต่อไปครับ
ครับผม ผมลงพื้นที่พานักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวชุมชนสะบ้าย้อยท่องเที่ยวชุมชนนาทวีท่องเที่ยวชุมชนสะเดา นาหม่อมสงขลามีพี่น้องประชาชนชาวสวนผลไม้ ฝากขอบคุณท่านอธิบดีสุพิศ พิทักษ์ธรรมนะครับวันนั้นฤดูแล้งร้อนที่ผ่านมานะครับแล้งหนักนะครับถ้า ไม่ได้ฝนหลวงเข้ามาช่วยนะครับทำให้ฝนตกลงมาบ้าง ปีนี้ผลผลิตผลไม้ทุเรียน มังคุดลองกองของชาวบ้านนะครับคงจะติดผลผลิตน้อยกว่านี้เยอะทีเดียวนะครับได้ฝนหลวงตกหนักลงมา ภาพคนเต้นโห่ร้องเมื่อตอนฝนตกเนี่ยยังมีให้เห็นอยู่ณวันนั้นเนี่ย ท่านอธิบดีนะครับพี่น้องประชาชนฝากขอบคุณมาวันนั้นคิดอย่างไรจึงพาลงมาทำฝนหลวงให้คนสงขลาครับท่านอธิบดีครับ
ครับก็ในวันนั้นที่ได้เคยเรียนไว้นะว่าเราผู้ว่าเนี่ยซึ่งต้องรับผิดชอบเป็นพ่อเมืองต้องรับผิดชอบพี่น้องประชาชนทุกอาชีพและสิ่งแต่สิ่งที่ผมมีอยู่และผู้ว่าต้องการแล้วโดยเราเป็นเพื่อนที่คบกันมาเป็นสี่สิบปีเนี่ยเราก็รู้ความต้องการแล้วก็รู้ความมุ่งหวังของผู้ว่าผมเองเนี่ยเป็นอธิบดีฝนหลวงชีวิตหนึ่งเกิดมาเป็นอธิบดีฝนหลวงแล้ววันที่เราทำหน้าที่อยู่เนี่ยและปล่อยให้สงขลาซึ่งเป็นบ้านแผ่นดินเกิดของผมเนี่ยให้ชาวบ้านเดือดร้อนโดยโดยผมไม่ได้ใส่ใจโดยผมไม่ได้คิดคำนวณ เอ่อไม่ไม่ได้คิดถึงเอ่อสิ่งที่พี่น้องคนสงขลาเอ่อเดือดร้อนอยู่เนี่ยแสดงว่าผมเป็นทิบดีที่ใช้ไม่ได้นะครับ บ้านผมขาดน้ำและผมมีหน้าที่มีหน้าที่ที่ต้องทำเนี่ยทำไปทำที่อื่นได้แต่บ้านเองไม่สนใจนะไม่หาที่ไม่หาน้ำหาท่าให้พี่น้องคนสงขลาแล้วถามว่า เอ่อคำว่า คำว่าคนสงขลาและ คำว่าลกที่ฝังอยู่ในแผ่นดินสงขลาเนี่ย แล้วผมจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงเพราะงั้น ผมเองก็ต้องจับมือผู้ว่านะเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ถึงทำได้ไม่เต็มร้อยด้วยพละกำลังหรืองบประมาณที่เรามีอย่างจำกัดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยความคิดความอ่านมันก็สะท้อนให้เห็นคนสงขลาเห็นว่าเอ้ยสุพิศ พิทักษ์ธรรมเนี่ย ใส่ใจทุกเรื่อง คนเราบางครั้งเนี่ยไม่ต้องเวอร์วังอลังการแต่ถ้าคนเรารู้จักใส่ใจในสิ่งที่คนกำลังเดือดร้อนผมว่ามันจะมีคุณค่ามากกว่าที่จะทำอย่างอื่นนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมเองก็ตั้งใจว่าอย่างน้อยที่สุดนะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคนสงขลาก็เห็นแล้วว่าเครื่องบินฝนหลวงเนี่ยไป ไปไปทำฝนให้อย่างน้อยที่สุดก็จะตกมากตกน้อยแต่ว่าเราทำแล้วดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับเพราะงั้นเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นจิตวิญญาณเป็นความคิดที่ผมคิดอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำฝนและเรื่องอื่นๆนะครับผมก็คิดว่าอะไรที่ผมทำได้ผมทำทันทีนะครับและผมก็จะไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะครับทำเพื่ออย่างน้อยอย่างน้อยเนี่ยเอ่อพี่น้องคนสงขลาพี่น้องสะเดาพี่น้องเอ่อ เอ่อนาทวีนะครับพี่น้องที่อยู่พืช ที่เป็นที่มีอาชีพพืชพืชผลทางการเกษตรนะนะก็จะได้เอ่อบรรเทาคลายลงไปบ้างนะครับก็ก็ต้องเรียนว่า อะไรที่ผมทำให้สงขลาได้ผมทำหมดนะครับไม่ว่าในวันนี้หรืออนาคตนะครับครับ
ครับผม ครับท่านอธิบดีครับเดี๋ยว ในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยนะครับอยากจะขอเวลาท่านอธิบดี อีกสักสัปดาห์ละหนึ่งวันเพื่อพูดคุยรายงานความคืบหน้าเรื่องของฟุตบอล คิงคัพนะครับซึ่งเรื่องของฟุตบอลคิงคัพเนี่ยเป็นฝีมือของสุพิศ พิทักษ์ธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับที่ดึงฟุตบอลคิงคัพลงมาเตะที่สงขลามาแข่งขันที่สงขลานะครับก็เลยอยากจะชวนท่านอธิบดีนะครับเข้ามาพูดคุยกันสักสัปดาห์ละหนึ่งวัน เพื่อรายงานความคืบหน้ารายงานความเคลื่อนไหวให้พี่น้องประชาชนคนสงขลาและคนภาคใต้ ได้รับรู้ด้วยเนี่ยนะครับท่านอธิบดีคิดว่าสามารถที่จะร่วมจัดรายการร่วมเผยแพร่ได้ไหมครับท่านอธิบดีครับ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับเรื่องฟุตบอลคิงคัพเนี่ยครับผมก็มาถึงวันนี้ผมก็ถือว่าผมสำเร็จไปแล้วประมาณสักเอ่อ เอ่อสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าสมาคมก็ตอบรับมีหนังสือตอบรับให้เราเป็นเจ้าภาพเรียบร้อยนะครับเอ่อผมเองก็ได้ประสานผู้ว่าผู้ว่าก็ได้แต่งตั้งคณะอำนวยการในการจัดงานนี้เรียบร้อยนะครับแล้วเอ่อวันนี้วันนี้น่าจะตั้งคณะอนุ คณะอนุที่จะขับเคลื่อนทุกๆมิติของเอ่อกิจกรรมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเอ่อคิงคัพเนี่ยก็จะขับเคลื่อนทุกวันนะครับไม่ใช่ว่าขับเคลื่อนทุกเดือนขับเคลื่อนทุกวัน เราไม่พูดเป็นเดือนเราพูดเป็นวันนะครับต้องทำงานแล้วต้องสำเร็จแล้วสงขลาต้องว้าวสงขลาต้อง เกิด เกิดประวัติศาสตร์ขึ้นมาในวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบห้าตุลาคมปีนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเอ่อผมจะนิ่ง ดูดายหรือนั่งนิ่งๆอยู่ไม่ได้ต้องคิดต้องพัฒนาต้องคิดต้องต้องคิดทุกวันต้องทำทุกวันเพื่อให้งานนี้ เอ่อตอบสนองให้คนสงขลาเยาวชนยุวชนทุกคนสงขลาต้องมีความสุขกับ กิจกรรมเอ่อฟุตบอลพระราชทานคิงคัพในปีนี้อย่างแน่นอนครับ
ครับขอบคุณท่านอธิบดี
ผมยินดีนะครับที่จะให้สัมภาษณ์ทุกวันได้ครับครับ
ได้ครับท่านอธิบดีครับขอบคุณท่านอธิบดีมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณท่านวิชาญขอบคุณพี่น้องเอ่อประชาชนทางบ้านผู้ฟังทางบ้านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ